สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมปายนะครับ
เป้ค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่
บริษัท Dynasty จำกัดมหาชน
เป็นสถานที่ฝึกงานของพวกเรานะครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมโรงงานกันนะครับ
พร้อมแล้วก็มาเลยจ้า ตอนเดินก็จะมีรถพ่วงเยอะแยะมากมายไปหมดต้องเดินระวังให้ดีๆกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นออฟฟิศนะคะ พอเดินมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นห้องโชว์กระเบื้องนะคะ ทุกๆวันศุกร์เจ้าของบริษัทจะดูลายกระเบื้องใหม่ๆที่พวกพี่เขาได้ออกแบบกันนะคะ พอเดินมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่พวกเรานั่งทำงานนั่งออกแบบลายกระเบื้องกับพี่ๆกันนะคะ อยากรู้ใช่ไหมคะพี่เลี้ยงเราเป็นใครบ้าง คุณน้องข้องวิชานะคะ คุณปุ้ยฝ่ายออกแบบ คุณพัดนะคะ คุณบังออน คุณน้ำอ้อย และพี่ฝ้ายค่ะ พอออกแบบลายกระเบื้องเสร็จเราก็ต้องนำกระเบื้องไปปริ้นที่ห้องเจ็ดนะคะ ตามไปกันเลย เมื่อเราออกแบบลายกระเบื้องที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะนำกระเบื้องนั้นน่ะมาปริ้นที่ห้องนี้นะคะ ห้องนี้เขาเรียกว่าห้องเจ็ดเราจะนำแฟลชไดรฟ์เสียบเข้าไปตรงหน้าจอนี้ แล้วเราก็จะทำการสั่งปริ้นนะคะ พอปริ้นเสร็จเราก็จะนำกระเบื้องไปเผาที่เตานะคะ เห็นแบบนี้เหมือนง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะคะ เพราะว่ากระเบื้องกับกระดาษนี่เนื้อต่างกัน การปรับสีกระเบื้องให้ออกมาตามที่เราออกแบบเนี่ยยากมากเลยนะคะ กว่าจะทำให้ออกมาสวยได้แบบนี้ พอกระเบื้องเทสที่เราปริ้นออกจากห้องเจ็ดแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่กระบวนการเผากระเบื้อง เตาแต่ละเตาเนี่ยใช้เวลาเผาไม่เท่ากันนะคะ เตานี้เตาที่แปดใช้เวลาเผาสามสิบสองนาที ถ้าเราเป็นกระเบื้องเทสเราต้องรีบไปเก็บนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะหลุดเข้ากล่องที่เขาจะไปขายได้ เราต้องรีบไปเก็บทันที แล้วตอนเก็บต้องใส่ถุงมือสองชั้นเลยนะคะ กระเบื้องร้อนมากๆ ต้องระวังให้ดีนะคะ ผลงานและกิจกรรมระหว่างฝึกงานนะคะ จะเป็นการออกแบบลายกระเบื้องขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ เซนติเมตร และมีการออกแบบเสื้อของบริษัทประกวดกันด้วยนะคะ ระหว่างนี้ก็จะมีการออกไปเก็บกระเบื้องช่วยพี่ๆกันด้วย ตรงนี้ก็ต้องระวังสายพานกันให้ดีนะคะ อันตรายมากๆเลย สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณบริษัท Dynasty จำกัดมหาชนนะคะ ที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับพวกเราทั้งสามคนฝึกงานนะคะ สุดท้ายนี้คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สุดท้ายนะคะเราจะขาดคนนี้ไปไม่ได้เลย นั่นก็คือ <laughs> อาจารย์รัชนกนั่นเองนะคะ ที่ปรึกษาและอาจารย์ประจำวิชาของเรานั่นเอง